สวัสดีครับน้านาย family ครับผมโอ้ย มาเด้อพี่น้องเลยคุณละ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ ลมก็แรงมากครับลมแรงมากเลย ฝนก็ตกหนักลมก็ลมแรงครับผม ดูครับ ฝนตกหนักมากครับลมแรงด้วยครับ ลมมาเป็นระลอกระลอกเลยครับผมวันนี้ ลมนี่มาเป็นระลอกระลอกนะครับ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หายนะครับลม บอกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเมื่อกี้เปิดร้านเรียบร้อยแล้วครับผม เราดูว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีไม่ค่อย อำนวยเท่าไหร่ก็รีบปิดเลยครับเมื่อกี้ก่อไฟไว้เรียบร้อยนะครับปิ้งไปได้ สีแดงได้ประมาณ 100 ไม้ครับผม กระหน่ำมาพอดีผูกร้านไว้เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าร้านจะไปหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูร้านก่อนนะครับเพราะว่าลมแรงมากนะครับผม ดู ยอดไม้ครับยอดต้นไม้ครับดู หนักมากแรงมากครับผมเอาเดี๋ยวไปดูร้านก่อนครับ ฝนตกบ้านนายหลังคารั่วครับไม่ใช่รั่วนะครับมันเป็น อะไรนะไอ้ช่วง เทิบก็ต่อกันนะฮะ เรียบร้อยเลยครับผม เดี๋ยวพาไปดูร้านก่อนครับผม โอ้ย เพียว ร้านเรายังอยู่ไหมครับตอนนี้ ขอให้ร้านเราอยู่นะครับเพราะยังไม่ได้โบกปูนบอกอะไรเลยเสานั้นวางไว้เฉยนะครับแต่ด้านในก็ใช้เชือกผูกไว้อยู่มัดไว้อยู่นะครับ ก็ดูทรงๆไปแล้วโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับร้านเรายังอยู่ เออซาแล้ว ซาแล้วซาแล้ว แต่มืดมาทางนู้นนะมืดนะ ไปดูก่อน โอ้เมื่อกี้ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงจน เกือบปลิวอะ เชือกมัดไว้ครับ มัดไว้กับรั้วนะครับ แล้วก่อไฟไปเรียบร้อยครับเมื่อกี้ ก่อไฟเตรียมตัวขายและปิ้งไปแล้ว เมื่อกี้นั้น100 กว่าไม้ครับ ก็ยังไม่ได้สักไม้เลยก็ต้อง เก็บไว้ก่อนครับ ปลอดภัยไว้ก่อน ก็ยังอยู่ครับ อันนี้ก็มัดไว้แล้ว มัดไว้เรียบร้อยครับ ตอนนี้มัดไว้เมื่อกี้เชือก มัดไว้พยุงกับ พยุงใส่กับกระถางดอกไม้ครับ พยุงไว้ มัดไว้ครับ พยุงใส่กระถางดอกไม้เพราะว่าน้านายนี่ไม่ได้ แค่วางไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ ใส่ปูนไม่ได้โบกปูนไว้นะครับผม ถ้าลมมาจริงๆก็ยกขึ้นไปเลยแหละ ดู คือฝนตกแป๊บเดียวครับผมน้ำนี่มาเต็มเลย ลานแสดงช้างเราไม่ต้องพูดถึงครับน่าจะท่วมแล้ว โอ้โห พายุมาเลยเนาะ วันนี้ว่าจะได้ขายลูกชิ้น ไม่ได้ขายเลย นี่ลมแรงมากครับเมื่อกี้ลมวู ลมแรงจริงๆครับ เต็มคาราเบลเลยครับ ทางนู้นก็ รถไม่กล้าวิ่งเร็วแหละ ตลาดนัดวันนี้วายเลยฮะ <laughs> ดีนะที่เราซื้อกับข้าวไปก่อนเมื่อกี้ กำลัง4 โมงกว่าๆเนี่ย4 โมงจะ5 โมง มาเต็มที่เลย น่าจะ4 โมง 4 โมงกว่า มันจะขายลูกชิ้นก็ขายไม่ได้เลยค่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยธรรมชาติธรรมดาเลยเนาะ นะเมื่อวานก็ท่านเมตตาเราแล้วเมื่อวานครับนานายก็ขายหมดเลย วันนี้ท่านเมื่อวานขอท่านท่านก็ให้อยู่ วันนี้ก็ คิดอยู่ว่า น่าจะมาเต็มที่แหละนะครับนะ ก็ไม่เป็นไรครับผม สู้กันต่อไปครับสู้กันต่อไป สู้กันต่อวันพรุ่งนี้ยังมีครับ วันพรุ่งนี้ฝนตกเราก็ วันมะรืนก็มี สู้กันไปเรื่อยๆ โอ้ ลมนี่ลมแรงครับลมมาเป็นระยะระยะนะครับ ลมกระโชกเป็นระยะระยะนะ ก็ห่วงแต่ร้านลูกชิ้นเจ้านายเลยครับจะตีลังกาไป จะผูกไว้อย่างนี้มันก็ไม่รู้ว่า มันจะอยู่หรือเปล่านะครับเชือกขาดหรือเปล่าถ้าลมมาแรงๆจริง อันนี้ฝนก็ซาแล้ว อีกสักครู่มาอีกครับ อีกสักครู่เดี๋ยวมาอีกแน่นอน โอ้ เกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยว รถเกี่ยวคูโบต้า ข้าวเปียกหมดเลยครับ โอ้ มาอีกแล้วเห็นไหมครับ มาเป็นระยะระยะครับ ฝนหนักอีกแล้วครับ ผิงไฟ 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 โอ้ นี่เรามีไฟไว้ผิงด้วย เปียกหมดเลยครับ สาดเข้ามาในร้าน วันนี้น้องปุ้ยไปตัดอ้อยด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ ไม่รู้ไปตัดทางไหน ลมแรงด้วยเมื่อตะกี้ครับผม ฝนตกหนักลมแรงด้วย ไม่รู้ตัดทางไหน ตัดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผิงไฟครับ ผิงไฟ เราไม่ได้ปิ้งลูกชิ้น เราก็ผิงไฟเอาก็ได้ครับผม <laughs> เสียดายไฟครับผม โอ้ ดูไฟเต็มเลย แดงๆ กำลังปิ้งพอดีเลย กำลังปิ้งได้พอดีพอดีเลย ดีนะที่เก็บไม่ทัน พอดี ทางน้องปุ้ยก็บอกแล้วว่าไม่ต้องปิ้งหรอกวันนี้ แม่ยายก็บอกว่าไม่ต้องปิ้งหรอกวันนี้ กลัวฝนมันตก แต่น้านายก็อยากจะลองปิ้งดู อยากจะลองดู แล้วก็สุดท้ายก็ลองดูแค่นิดเดียวครับ เมื่อกี้รู้อยู่ว่ามันจะฝนตกเนี่ยก็ลองดูครับ ก็ลองปิ้งดู แล้วก็เอาของมาเก็บไว้ที่ร้านด้วยนะครับผม โอ้ มาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวน้านายขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ไปเช็คที่บ้านก่อน บ้านก็รั่วครับ รั่วไปหมดเลย ถ้าฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงๆ เนี่ย รั่วนะฮะ ครับ อยากกลับบ้านแล้วครับผม มาละ มา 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 มาเถาะ มาเถาะ ครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับน้านายด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนพุ้นนะ <laughs> เกี่ยวอะไรกันเนี่ย อ่ะครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านเนาะ นะครับ ขอให้โชคดี โชคดีครับผม ปลอดภัย ปลอดภัย แคล้วคลาดครับ สวัสดีครับ เหลือเต็มเต็มครับ เต็มถังเลยครับ ลงไม่ได้ครับ วันนี้เหลือเต็มเต็ม เหลือเต็ม เหลือเต็มเลยนะครับ ไม่ได้ขายวันนี้ ฝนตกนะครับผม นี่ครับ เสียดายมากเลยครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ วันพรุ่งนี้สู้ต่อไป